สวัสดีค่ะ ได้เวลาแห่งการมีสุขภาพที่ดีกันอีกครั้งนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถือว่าหมอขอค่ะสำหรับเนื้อหารายการในตอนนี้นะคะ บอกเลยว่าคู่รักคู่ไหนนะคะ ที่กำลังปฏิบัติภารกิจตั้งหน้าตั้งตาปั๊มลูกกันอยู่นั้นห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะคะ นอกจากเคล็ดลับแล้วยังมีเคล็ดไม่ลับสำหรับว่าที่คุณพ่อคุณแม่เกี่ยวกับไอเทมวิตามินบำรุงร่างกาย เพื่อให้ประสบความสำเร็จในการปั๊มลูกมาฝากกันค่ะ เกริ่นมาขนาดนี้แล้ว คุณหมอเกษียณปัญญาคำเลิศรอพบกับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่แล้วค่ะ
เมื่อพูดถึงเรื่องของวิตามินอีกับวัยเจริญพันธุ์นะครับ โดยเฉพาะในสตรีวัยเจริญพันธุ์เนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกมาแล้วว่าวิตามินอีเนี่ยหน้าที่คือเป็น antioxidant ทำหน้าที่ต่อต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งอนุมูลอิสระเนี่ยจะไปทำลายเซลล์เป็นปฏิกิริยาลูกโซ่เพราะฉะนั้นเซลล์ที่ถูกทำลายไปเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าเซลล์ต่างๆเนี่ยมันเป็นทั้งเซลล์เยื่อบุผิว ถ้าใช้วิตามินอีอาจจะช่วยป้องกันเรื่องของหลอดเลือดที่ถูกทำลาย อีกอันหนึ่งก็คือมีทฤษฎีที่เชื่อว่าวิตามินอีเนี่ยจะช่วยเรื่องของเซลล์ไข่แล้วก็เซลล์สเปิร์มนะครับทำให้เยื่อบุผิวของเซลล์ไข่แล้วเซลล์สเปิร์มเนี่ยมันแข็งแรงพอมันแข็งแรงปุ๊บเนี่ยปฏิกิริยาในการปฏิสนธิเพราะว่าเราทราบอยู่แล้วว่าเวลาเซลล์ไข่กับสเปิร์มเนี่ยมาเป็นที่กันก็คือมีสเปิร์มว่ายมา แล้วก็จะต้องมีปฏิกิริยาเกิดขึ้น เพื่อที่จะทำลายผนังของเซลล์ไข่ให้ตัวสเปิร์มเนี่ยมุดเข้าไปได้ มีทฤษฎีที่เชื่อว่าการที่ปฏิสนธิอย่างเงี้ยเซลล์ membrane ทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยจะต้องแข็งแรง เมื่อไรก็ตามเนี่ยที่เซลล์มันถูกทำลายไปจากอนุมูลอิสระเนี่ยอาจจะมีผลในการปฏิสนธิและในการพัฒนาของตัวอ่อนก็เป็นได้นะครับ ผมมีการศึกษาหนึ่งนะครับที่ใช้วิตามินอ e นะครับร่วมกับยาที่กระตุ้นไข่นะครับ เพราะยากระตุ้นไข่ตรงนี้เชื่อว่าจะทำให้เยื่อบุผิวของโพรงมดลูกเนี่ยมันบางลง และมีการใช้วิตามินอ e ร่วมด้วย 400 ยูนิตต่อวันเนี่ยเพิ่มพบว่าการศึกษาเนี่ยเพิ่มความหนาของเยื่อบุโพรงมดลูกได้ เพื่อช่วยให้ ตัวอ่อนเนี่ยเข้าไปฝังตัวได้ อันนี้ก็เป็นข้อมูลอันหนึ่งนะครับ ทีนี้มากล่าวถึงเรื่องของสตรีวัยเจริญพันธุ์แล้ววิตามินอีมีบทบาทอย่างไรอีก ในผู้หญิงที่ไม่ได้คิดอยากจะมีลูก แต่อย่าลืมนะครับผู้หญิงทุกคนจะมีประจำเดือน แล้วก็ประมาณ 70-80% ของผู้หญิงจะปวดประจำเดือน และสาเหตุการเกิดการปวดประจำเดือนเราเชื่อแล้วว่าเกิดจากการที่ร่างกายหลั่งสารอันหนึ่งที่เรียกว่าพอสตาแกลนดิน วิตามินอีที่ให้เข้าไปป้องกันไม่ให้มีพอสตาแกลนดินหลั่งออกมาในร่างกาย ซึ่งพอสตาแกลนดินตัวนี้จะทำให้ลูกมันบีบตัวและปวดประจำเดือน มีการศึกษาที่ เกิดขึ้นนะครับเราพบว่าการให้วิตามินอีก่อนที่จะมีประจำเดือนหรือมีเมนเนี่ย2วัน และให้จนถึงวันที่ประมาณวันที่ 3 ของรอบเดือนเนี่ยพบว่าวิตามินอีเนี่ยสามารถที่จะลดความรุนแรงของการปวดประจำเดือนลงได้อย่างชัดเจนนะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยจะเป็นผลดี ลองมาดูว่าถ้าเกิดบางคนเนี่ยกลัวเรื่องของยาแก้ปวดนะครับ ไม่ว่าเพราะเรารู้ว่ายาแก้ปวดอาจจะกัดกระเพาะอาจจะมีผลกับไตได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามาใช้วิตามินอีอาจจะมีผลดีในแง่ตรงนี้ด้วย นอกจากนั้นเนี่ยในผู้หญิงที่ตั้งครรภ์เนี่ยเซลล์ตัวอ่อนต่างๆ หรือว่าตัวมดลูกต่างๆเนี่ยการใช้สาร antioxidant มีการศึกษาว่าวิตามินอีเนี่ยสามารถจะไปลดปัจจัยอันหนึ่งก็คือ plasminogen activator inhibitor 1 นะครับหรือว่า PAI1 ซึ่งเป็นตัวสารตั้งต้นที่ทำให้ร่างกายเนี่ยเกิดครรภ์เป็นพิษนะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยครับว่าการที่ลดสารตรงนี้ลงเนี่ยก็อาจจะเป็นทฤษฎีหนึ่งที่คิดว่าวิตามินอีเนี่ยสามารถที่จะลดความเสี่ยงของคนไข้ที่ตั้งครรภ์แล้วว่าครรภ์เป็นพิษนะครับ แล้วก็มีทฤษฎีที่เชื่อว่าวิตามินอีเนี่ยสามารถช่วยป้องกันการแท้งได้ แต่ที่ผมกล่าวมาทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ในขั้นตอนของการวิจัยทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นจะถามในภาพรวมว่าในสตรีวัยเจริญพันธุ์เนี่ยมันมีบทบาทอะไรบ้างที่แน่ชัด แล้วก็มีการศึกษารองรับและมีกฎควบคุมที่ชัดเจนที่สุดคือลดบรรเทาอาการปวดประจำเดือนของผู้หญิงในวัยเจริญพันธุ์นะครับ และยังมีความเชื่อว่าจะช่วยส่งเสริมของการเจริญพันธุ์หรือว่า fertility function จากทฤษฎีที่ผมกล่าวมาในการป้องกันเรื่องของเซลล์ไข่กับตัวสเปิร์มเนี่ยไม่ให้เยื่อบุผิวมันถูกทำลายสำหรับเรื่องของรายงานการตั้งครรภ์เนี่ยก็ยังไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นหวังว่าจะได้ความรู้ตรงนี้นะครับ แล้วก็น่าจะนำไปต่อยอดได้ว่าเอ๊ะบางคนก็จะได้เอาความรู้ตรงนี้ไปศึกษาเพิ่มเติมว่ามันเกิดอะไรขึ้นต่อไปของวิตามินอีกับสตรีวัยเจริญพันธุ์ก็ถือว่าหมอขอนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับเคล็ดลับและเคล็ดไม่ลับของคุณหมอเกษียณปัญญาคำเลิศยังไงรายการถือว่าหมอขอก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคู่รักทุกคู่นะคะสมหวังกับความตั้งใจในการมีเจ้าตัวน้อยกันในเร็ววันนะคะก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดสาระสุขภาพดีๆถือว่าคุณหมอขอมาค่ะสวัสดีค่ะ
Mega We Care.